ครับสวัสดีครับนี่ครับฝีมือของลูกอีสาน Channel ครับ กับ กบยางนะครับ กับกบยาง นะครับ ปลา นี่ครับ นี่ครับ ประมาณใส่กับประมาณ2 โลถ่ายรูปให้ด้วย
ถ่ายรูป
นี่ครับใส่กับประมาณ2 โล นะครับ ว่าจะได้ขึ้นมาครับ
โอ๊ย ตกใจ โอ๊ย
เอาเดี๋ยวเอาครีมแป๊บนึงครับ ครับ วิธีปลดปลานะครับวิธีปลดปลาให้ใส่ครีมนะครับใส่ครีมตัวนี้ เกี่ยว นะครับ ต้องระวังต้องระมัดระวังครับ บองสั่น สิใส่มือได้ครับ โอ้เบิ่งขาบเต็มๆอ่ะ
กินมักลึกแล้วโอ๊ย นั่นนั่นนั่นระวังระวัง
ต้องระวังครับต้องระวัง
ระวังเบ็ด
บ่ระวังบ่ได้นะครับ
ระวังเบ็ด
โอ้โห บ่ออกเลย
กินลึกมาก โอ้
นี่แหละครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้อีกหน่อย นี่แหละครับฝีมือครับ ฝีมือก็ต้นปีเลยครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ปีแรกครับที่ได้ตัวขนาดนี้ครับ จังใดก็ มา ครับนี่แหละครับเบิ้งเต็มๆครับ เบิ้งตัวเต็มครับ ได้หนึ่งเที่ยแล้วครับพี่น้องครับ
ไปชั่งรู้จักกิโล
น่าจะประมาณ2 โล2 โล นี่นะครับ
โอ๊ย เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน
ทาแต่ถ่ายรูป
โอเคเนาะ ครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้สำนีนะครับ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ